ทำความรู้จัก keldeo ครับ ข้อมูลแล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ มีการใช้ข้อมูลอ้างอิงจาก Pokemon The Movie Kyurem vs The Sword of Justice ครับ keldeo นะครับถูกเลี้ยงมาโดยเหล่า Sword of Justice ครับ ซึ่งก็มี 3 ตัวดังนี้นะครับ ก็จะเป็นโคบาออน เทราคิออน แล้วก็เป็นเวลิซิออนนะครับ ซึ่งทั้ง 3 นะครับก็แบ่งหน้าที่กันในการดูแล keldeo นะครับ ฝึกฝนเขาอบรมเขานะครับให้กลายเป็น Sword of Justice รุ่นต่อไปครับ แต่ถ้าว่านะครับการจะเป็น The Sword of Justice เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ keldeo ครับเป็นเหมือนภาพสะท้อนของเด็กชายหัวรั้นคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยต้องการให้คนรอบข้างเขานะครับยอมรับในตัวเขา เขาเป็นเหมือนเด็กน้อยนะครับที่ต้องการจะบอกให้อาจารย์ของเขารู้ว่าเขาเนี่ยพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะเป็น The Sword of Justice ครับ ซึ่งสิ่งที่เขาเนี่ยเลือกจะพิสูจน์ตัวเองนะครับก็คือการไปท้าสู้กับคิวเรมครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าโดนตบกลับมานะครับมิหนำซ้ำครับเขาของ keldeo ก็หักนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่มากๆนะครับ แต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ในระหว่างที่ keldeo นะครับกำลังเสียท่าเพราะว่ารีบร้อนมาสู้เกินไปนะครับเหล่าอาจารย์ของเขานะครับก็เข้ามาช่วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ เพราะว่าคิวเรมเนี่ยทำการแช่แข็งพวกเขาไว้ก่อนครับ หลังจากที่ keldeo นะครับได้เห็นภาพบาดตาบาดใจจากการที่อาจารย์ของตัวเองเนี่ยโดนแช่แข็งนะครับก็เกิดอาการป๊อตแดกนะครับก็วิ่งหนีครับรออะไร หลังจากที่ keldeo นะครับได้หนีไปนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับซาโตชินะครับซึ่งก็ได้เรียนรู้คำว่ามิตรภาพนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับทำให้เขาเนี่ยคิดได้แล้วก็ย้อนกลับมาเพื่อช่วยอาจารย์ของเขานะครับในการต่อสู้ครั้งนี้ครับ keldeo นะครับก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความกลัวในใจ แถมเขาของ keldeo เองเนี่ยก็ยังหักอยู่ครับ แต่ถ้าว่าบัดนี้ครับ keldeo เนี่ยไม่ได้ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไปครับ keldeo สู้เพื่อปกป้องผู้อื่นครับ เพื่อปกป้องอาจารย์ของเขา เขาสู้ในนามของ The Sword of Justice ครับ keldeo ครับระเบิดพลังออกมาแล้วก็สามารถใช้ Secret Sword สู้กับคิวเรมได้อย่างสูสีนะครับทำให้คิวเรมเนี่ยยอมรับในตัวเขานะครับที่เขาเนี่ยกล้าเผชิญกับความกลัวของตัวเองนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ keldeo เนาะก็อาจจะมีเนื้อหาอะไรที่มันผิดแปลกไปบ้างนะครับก็ถ้ามันผิดอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านเนาะ